ปัญหาสัตว์เลี้ยงหายจะหมดไป ถ้าเรามีระบบป้องกันที่สามารถระบุ GPS ได้ แล้วยังสามารถนำไปใช้กับสิ่งของแสนรักที่คุณมักหลงลืม ขอแนะนำ แทรคกี้ ป้ายชื่ออัจฉริยะ วิธีการใช้งานแสนง่าย และสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่าง เพียงกดปุ่มเท่านั้น แทรคกี้ก็จะส่งเสียงร้อง ถ้าสัตว์เลี้ยงออกนอกบริเวณ เครื่องจะส่งเสียงเตือน สามารถระบุตำแหน่ง GPS ได้ด้วย สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ค่ะ